สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม HumanitZ นะครับผม ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดของผมนะ ผมได้เข้ามาทำบ้านนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> เพราะว่าการตัดไม้ทำลายป่าเป็นอะไรที่โคตรลำบากเลยครับ เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยสุดๆเลย ผมว่าถ้าการที่ผมจะทำบ้านเนี่ย ผมควรที่จะต้องมีเลื่อยครับ อืม เอาจริงๆนะ ถ้าไม่มีเลื่อยก็ลำบากอะ ลำบากสุดๆเลยแหละ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับเป็นที่กรองน้ำฝนของผมนะ ผมได้ทำมันเอาไว้ เพราะว่าเราจะได้มีน้ำดื่มไว้กินกันครับ ลองจัด เอ็ม อาร์ อี สักชุดดิ ไม่เคยกิน อร่อยไหม เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะลองไปเคลียร์ตรงปั๊มน้ำมันนะ แล้วก็ไปฝั่งนู้นครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนโดมๆอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวส่องให้ดู เห็นนะ ดูดิ มันคือเหมือนค่ายทหารปะ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ตรงปั๊มน้ำมันครับ แล้วก็นี่หมู่บ้านตรงนี้ ผมจะลองแวะเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจไหม เพราะว่าผมอยากได้ตะปูเพิ่มครับ จะบอกว่าการทำบ้านมันโคตรเปลืองตะปูเลย จริงๆนะ ตอนแรกว่าจะเข้าไปในแคมป์ครับ เพื่อที่จะไปดูว่า เออ มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพวก quest อะไรให้ทำบ้าง แต่คิดไปคิดมาแล้วไม่เอาดีกว่า รู้สึกไม่คุ้ม ป่ะ เราเริ่มจากบ้านใกล้ๆเลยแล้วกัน แต่ถ้าผมจำไม่ผิดร้านใกล้ๆนี้ผมโอ้ผิดผิดอาวุธ อันนี้ไม่เอาไป ขวานสำคัญมาก ในนี้ คิดว่าน่าจะมีพี่บึก ผม reload รอดีกว่า เรียบร้อย โอ้ยเอามาทำไมวะเนี่ยเก้ามอมไม่ได้ใช้ กะจะมาแบบตัวเบาๆนะผม เฮ้ย แทง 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 ของเนี่ยเจอพี่บึกอะผมกลัวแค่พี่เขาคนเดียวนะ <laughs> แล้วเขาคำรามไง แล้วโอ้โห แล้วสับสี่คูณร้อยมาเลยไง แล้วยังไงอ่ะ หืม หืม นี่ไง มาสิจ๊ะ เฮ้ย ซอมบี้มันกำลังกินอะไรอยู่ หรือเป็นตัวสีขาววะ กินไก่เหรอ เอาไว้ แบบ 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 แบบแย่ละ พี่บึกนี่หว่า อาโล มาสิ เฮ้ย เราดิ นี่ไง แทง แทง เรียบร้อยครับพี่บึก <laughs> หงายเงิบไปละ พี่เขากินอะไรไม่รู้นะ นี่ไง แทง แทง โอ้ย พยายามสู้ด้วยตัวเองฮะ ไม่ โอ้ย เอ้ยไง คลีน เสียงปืนดังขนาดนี้ ไม่มีซอมบี้มาก็แปลกใจแฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เช็คให้ดี <laughs> เดี๋ยวเจอหอซอมบี้ เดี๋ยวจะรู้เรื่อง ที่นี่ก็ไม่ได้เล็กนี่หว่า แล้วมีพี่บึกอยู่ตรงนู้นด้วย ไม่แย่ ถ้างั้นผมลองฟาร์มไปแถวนี้ดูก่อนเผื่อมีอะไรดีๆครับ แต่ถ้าไม่มีก็ช่างมันแล้วกัน แย่ละ แม่งเอ้ย จะมีสัญญาณขโมยอีก ออกก่อน ออกก่อน หนาวก็หนาว แม่งเอ้ย ดีนะเราเคลียร์ซอมบี้ข้างหลังไปแล้ว เกือบไปแล้วไม่ล่ะ โดยรวมก็ยังคลีนอยู่ แหมพอมีกล้องแล้วรู้สึกชีวิตมันสบายขึ้นเยอะ ไม่ใช่มีต้องเรียกว่าพก อืม มากันไหมนะ เหมือนมันจะไม่มากันเลยฮะซอมบี้ ไม่มาแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งนู้น โอ้มีผู้รอดชีวิตอยู่นี่นะ เยี่ยมเลย ทางงานผมก็ชิลละ เกิดอะไรขึ้นก็แค่วิ่งไปหาเขาอะนะ <laughs> เอาละ เสียงเงียบแล้ว ฟาร์มต่อ แม่งเอ้ย โคตรแย่เลย เฮ้ย ไม่อยากไอ้นี่ละ เอาก็เอาวะ แม่งพายุเข้าพอดี กำลังฟาร์มสบายๆเลย ให้ตายเหอะ โอ้ น้ำกับเนื้อ <laughs> ไอ้บ้านสองหลังที่ฟาร์มมาเมื่อกี้คือ อืม ไม่มีอะไรเลยอะ มีแต่มีดทำครัว ให้ตายเหอะ แล้วผมแอบแปลกใจแฮะ ซอมบี้หายไปไหนหมด อุ้ย biker jacket ไง เปลี่ยนดิครับ รออะไร ไม่ ผมคือ biker โอ้แต่มันไม่เท่ว่ะ เอาสีเหลืองดีกว่า ผมชอบสีนะ <laughs> อืม ไม่โยนทิ้งให้หมด ไม่ต้อง ไม่ต้องถามเพราะว่าทำไมถึงไม่ฉีกเอาผ้านะ ผมพยายามทำให้ตัวเองมันเบาที่สุดนะ เพื่อที่เราจะได้เก็บของได้เยอะ มันแน่ ไม่รอดสายตาหรอก แต่ไปดูคนดีกว่า เพราะฝั่งนู้นมันมีผู้รอดชีวิตอยู่ครับ เฮ้ยโย่หวัดดี ไม่หนาวเหรอวะ ปึ๊บ เฮ้ยเขาใส่หูฟังอยู่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ขอดูหน้าดิ เฮ้ย โคตรดุเดือด ดูดิเขามีอะไรให้เราบ้าง เอาวะ มีกระสุนลูกซอง อืม หน้าแรกแค่ลูกกระสุนนะ เอาปืนแรกเลยแล้วกันผมว่า ง่ายดี เอาปืนกระหอกแลกไป เฮ้ย เออ ใช่ ปืนกระหอก แม่ง หน้าตามันไม่น่าเป็นผู้ดีเลยวะ เหมือนจะเป็นโจรเลย ไม่ต่างอะไรกับผมหรอกนะ <laughs> เจออะไรก็ค้นหมด แต่เขาคงไม่ว่าอะไรผมหรอกมั้ง ขอขึ้นไปเอาของสักหน่อย โอ้แล้วคือเขาเคลียร์ซอมบี้ด้วยตัวคนเดียวนี่นะ โอ้โคตรเอาอะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เจออะไรกินประทังไว้ได้ก็กินไปก่อน โอ้ย เอาว่ะ โจรบุกผมแล้วเว้ย ผมว่าชัวร์นะ แล้วมันกำลังเจอกับพี่บึกไง ก็มาเด มาดิผมวิ่งเข้าใส่เลยครับ ปืนผมพร้อม <laughs> เรียบร้อย เอาไงฮะ แล้วมาคนเดียว โอ้โห เอาเรื่องเอาการว่ะ เฮ้ย ไม่คนเดียวว่ะเขามีเพื่อนด้วย กลับไปช่วย ดีเลยมีคนเคลียร์ซอมบี้ให้ละ ไม่เหนื่อยละ โอ้ โอ้โหเดี๋ยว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  กี่คนวะเนี่ย สองปะ ได้มุมอับดีกว่าครับ เราได้เปรียบ อุ้ยสาม นั่นไงโดนไอตัวคานกระโดดเท้าใส่อยู่ครับ มาเว้ยกูมีกูมีคนช่วยเหลืออยู่ไม่กลัวเว้ย รอดไหม ไม้กอล์ฟเว้ย เฮ้ยรอดว่ะ แต่มึงไม่รอดกูไง กระโดดยิง แม่งกระตุกพอดีไม่งั้นได้ฉากสวยๆละ ฮันแน่ กระโดดยิงไง อืม นี่เรียบร้อยเปิดประตูทำไม เพื่อนมือตัวอยู่ไหน อ้าว กระโดดยิงไง นี่ไง <laughs> เรียบร้อย เคลียร์ครับ แม่ เปิดประตูเหรอฮะ โถ่เอ้ย สบายเลยมีคนเคลียร์ซอมบี้ให้ <laughs> ไม่เหนื่อยเลย อ้าวเจอรถเว้ย เราสามารถขับได้ไหมนะ โอ้แค่หา ไอตัวสายพานครับกับสตาร์เตอร์เจอก็ขับได้เลยคันนี้ เยี่ยมเลย ถ้างั้นก็เอาของฝากไว้ก่อน <laughs> ของที่เราคิดว่าไว้ตรงนี้น่าจะดีสุด แล้วนะ เสียงอะไรวะ <laughs> เสียงหมีนี่เอง หมีซอมบี้ปะเนี่ย โอ้ชัวร์ แย่ละ reload รอ ต้องหาจุดที่ได้เปรียบครับ อะไร ฮึบ เยี่ยม เสร็จกูละหมี ไม่ตาย ไม่ไงลูกซองอัดเข้าไป ฮันแน่ ไม่เปลืองกระสุนหรอกมานี่มา มานี่มากูอยู่นี่ วิ่งมาสิ อืม อืม เหมือนพี่บึกเขาติดประตูเลย อืมซัดหมีสักทีดิแม่งพี่ลำบึกบอกแล้วว่าอย่าตัวใหญ่ไง ลำบากเลยไง ออกไม่ได้ไง ฮะโถใครว่ามันออกไม่ได้ แม่ง แสดงหูมัน อะไร เฮ้ย นั่นไง แม่งกระโดด กระโดดเล่นประตูละ <laughs> สนุกแหละ ออกมาให้กูทุบดิหืมหืม หืม แม่งเอ้ยทำกูตกใจ โอเค ถ้างั้นผมถือซะว่าตรงนี้ผมเคลียร์แล้วกัน มันไม่ได้มีของอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกหวือหวาขนาดนั้นนะ โอ้แล้วผมไม่ได้เอา sniper มาด้วย อาจจะต้องปะทะตรงๆว่ะ ไม่มีมุมได้เปรียบด้วยครับ ตอนนี้ มีแค่ต้องสู้ตรงๆอ่ะ อ๋อ มีอยู่นี่หว่า โอ้ ผมว่าชัวร์มันคือค่ายทหารไว้ตรงนู้นอะ ซอมบี้เพียบเลย ไม่มีตัวคานด้วยว่ะ โคตรเกลียดเลย ถ้างั้นผมต้อง one shot one kill ให้ได้ครับ เพื่อไม่ให้มันเปลืองกระสุนมากเกินไป ผมควรเอาไอ้ตัวคานดีไหมนะ เล่นแม่งก่อนเลย แต่พี่อ้วนแม่งถึกด้วยไงประเด็น ยิงเม็ดเดียวไม่ตายครับ เอาไงดีล่ะทีนี้ มันก็ต้องรอหาจังหวะครับ เฮ้ย มันคานไปไกลแล้วว่ะ ระหว่างนี้เราก็ยิงเลยแล้วกัน ไม่ก็วิ่งไปหามันอะ มา Reload โอเคตั้งป้อม เคลียร์ ลูกซองมันดีจริงๆเลยเว้ย โหลดก่อน โอเคพยายามยิงให้ได้เยอะๆครับ สวย ตาย สวย ข้างๆไม่มาครับเหมือนมันจะไม่ได้ยินนะ ที่เหลือผมใช้เมลีก็ได้มั้งเนี่ย พวกนี้ไม่เท่าไหร่ นี่ไง โอ้ย ไม่ ไม่ ฮันแน่ ถู โอ้ย หน่อยแน่ ไอ้ตัวคานเนี่ยผมว่าถ้าเกิดมันวิ่งเร็วกว่านี้นะไม่จะเป็นอะไรที่โคตรหายนะเลยแต่ดีมันวิ่งเร็วได้แค่นั้นครับ เหมือนไฟบังคับเลยเว้ย ขอไม่เลือกตีแล้วกันถ้างั้น ล็อก ไม่เอ้ย ตรงนู้นคืออะไรวะเนี่ย ซอมบี้ไม่เหลือไม่เยอะนะ ผมว่าเคลียร์เลยก็ได้มั้ง เราจะได้ทุบกระจกได้สบายใจครับ อืมแม่งเอ้ยเลือดออกเลยโดนตัวไหนวะ นี่ไง อืมไง พันแผลก่อน เยี่ยม โดนซอมบี้ตบตีได้นะแต่อย่าโดนกัดก็พอครับ <laughs> ฮัลโหล หุบปากเดี๋ยวนี้อืมหืม ไม่ ทาน ฮันแน่ ไม่ ไม่ เคลียร์ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยทำไมไม้มันปิดกั้นแบบดูดีจังเลย หืมหืม สี่คูณร้อยอ่ะมึง หืมหืม วิ่งมาตายไงร่างกายพี่เขาแปลกๆเว้ยมันคือตัวอ้วนแหละผมว่าไม่ไม่ เออใช่ แค่เขาไม่วิ่งไม่ได้ก็โอเคละ ผมจะลองสู้ด้วยเมลีนะกับตัวใหญ่อะ ไม่รู้ว่าได้ไหม โย่ มาเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งได้อยู่ หัว หัวโอ้โหเข้าหัวไง หัวแบะเลย แม่งขนมเน่า เซ็ง หืม โอ๊ย อืม ขาหักแล้วมึงยังจะมีหน้ามาตีกูอีก ดูซิด้านในมีอะไรเป้า มีแคมป์ ของคนที่ รอดชีวิตแล้วก็ตอนนี้ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ อะ มาขนาดนี้แล้ว กูขอหน่อยแล้วกัน งัดแม่งเลย โอ้ เอาว่าเวสด็อกนี่ผมมีแล้วนะ อันนี้มีแล้ว โอเคไม่เอา เจอของดีเข้าให้แล้วไง อุ้ย กางเกง sport pants สีดำ คู่กับเสื้อ biker ของผม แต่ผมไม่ได้หยิบมาดิ <laughs> เอาสีเหลืองนี่แหละ สีคู่ใจผมเลย แม่งกูตีเลยแล้วกัน มีเปล่า อุ้ยเหมืองเหรอตรงนั้นน่ะ เอาว่ะ มาเจอที่ดีๆ อาจจะได้เข้าไปขุดเหมืองนะเอาแร่มาขายไง ความคิดเป็นเลิศมาก ลูกซองสภาพโคตรดีเลยว่ะ ว่าจะไม่เอาก็ไม่ได้นะ <laughs> ได้สกามา เออ เดี๋ยวนะ เอาโคบาเก็บไว้ก่อน เบื่อละ ไม้ไอ้นี่ เอ่อไม้เบสบอลครับเบื่อละ ภายใน เงียบกิ๊บ อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย โอ้โหล้อกันเล่นปะเนี่ย คือให้เข้ามาฟรีอ๋อไม่ฟรีโอ้โห สังเกตไม่ดีเอง อันล็อกไม่ให้หมดอืม เผื่อมารอบหน้าครับ อันเน่ ตอนนี้ผมหนักจนวิ่งไม่ได้แล้วไม่รู้หนักอะไรลูกซองแน่เลยมันคือปัญหา ที่ใหญ่สำหรับผมมากๆเรื่องน้ำหนักเนี่ย มีอะไรไหมนะ เสียงของยะค่ำคืนมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย ห้ามก็ ตกใจหมดเลย โอ๊ย กูเหนื่อยแล้ว ไง ห้ามเฮ้ยเจ้าของร้านแล้วเขาก็นอนนิ่งเลยนะ อุตส่าห์ทุบกระจกขนาดนี้ละ ใจหายใจคว่ำหมดเลย ก็อาจจะต้องกลับไปในสภาพนี้ก่อน รอเช้าครับเดี๋ยวเราจะไปที่แคมป์ไอ้นี่กันทหารนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> แต่ตอนนี้เอาของไปเก็บบ้านก่อนแม่งเอ้ยเต็มหมดละ เช้าแล้วฮะ เมื่อคืนว่าจะนอนที่บ้านแล้วแต่รู้สึกว่า นอนในนี้น่าจะปลอดภัยกว่า <laughs> รู้สึกมันมีแรงสังหรณ์แปลกๆนะอืม เอ่อนี่เขาบอกให้ผมทำอะไรวะนี่อ่ะโอ้ยผมมีของอยู่นี่นะ รับของนางไว้ก่อนแล้วกันถ้างั้นอืม ไปฮะ เราไปลุยกันดีกว่า แล้วก็รับ quest มาเล็กๆน้อยๆนะเผื่อ อาจจะได้มีผู้ติดตามเพิ่มนะอืม เป็นการคาดหวังที่อาจจะลมๆแล้งๆแต่มันก็มีความหมายอะนะ ดูซิผมมาถูกทางไหมนะ ผมต้องไปทางไหนวะ ทางนี้ดิ เฮ้ย ไปทางนี้ ทางนี้ถูกแล้ว เออ เถียงกับตัวเองเก่งมาก โห ทำไมซอมบี้มันกระจายตัวเยอะขนาดนั้นน่ะ หรือนี่มันคือเหมืองวะ ก็ไม่ใช่นี่ โอ้โห มัน มันเยอะนะ ผมว่าข้างในนั้นต้องมีของดีแน่ๆเลย โอ้โห มีพี่บึกว่ะ <laughs> กลับบ้านก่อน ไปเอาปืนก่อนดีกว่า ถ้างั้น เรากลับเข้าสู่โหมด sniper อีกครั้งครับ เฮ้ย ไอ้รถคันนั้นน่าจะใช้ได้นะ แต่ช่างมันก่อน เล่นในพวกนี้ก่อน แม่งเลยหัวไม่นิ่ง ผมแม่งวางเป้าไม่ดีเว้ย มาเลยเปลืองครับ ต้องค่อยๆวางเป้าให้ดีอะ แล้วต้องอยู่ในระยะยิงด้วยนะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ เสียงของสารสารกัมมันตรังสีครับต้องวิ่งกลับบ้านอีกเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย กระสุนตกเลยขนาดนั้นวะ อ่าเมียตาดีเห็นผมเว้ย ตายดิมึง อันนี้ยังงงอยู่ เอ้ย ใครยิงกู <laughs> เกาเองแหละ มีอะไรเปล่า อืมหงายท้อง เฮ้ย อย่าอย่าอย่า อย่าลืม อย่าลืมว่าเรากระสุนเหลือน้อยครับ แม่งเอ้ย เออ ยากเย็นจริงๆเลย มันเปลืองรู้ไหม ถ้างั้นเราเคลียร์ก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน ผมว่าข้างในนั้นน่าจะมีสารกัมมันตรังสีค่อนข้างหนาแน่นครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงนะ ตัวควันเยอะมากครับ เพราะมันมีไม่ต่ำกว่าสิบตัว ไม่มีตัวคานด้วยว่ะ แย่ละ ผมไม่ยิงพลาดบ่อยเกิน มันเห็นตำแหน่งผมแล้วครับ โดยเฉพาะตัวใหญ่ โอเค ใจเย็นครับ ได้อยู่ มา ตัวใหญ่ใช้ลูกซองอัดเอาครับ เรียบร้อย ซอมบี้บริเวณนี้เราเคลียร์แล้วไง ยิงได้เลยสบายใจได้ครับ เฮ้ยแม่งเอ้ย ล็อกหลอกกูเหรอ ผมไม่ได้เอาหน้ากากมาด้วย เก็บได้ปะ โอ้ย โอ้ย เออ <laughs> โอ้ย หน่อยแน่ มาละมาละมาละ เฮ้ย ชิบหายละเดี๋ยว แกเกมเร็ว เออ แม่งเฮ้ยโคตรขนลุกเลย แต่ตัวควันทนหน่อยแล้วกัน อืม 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 แม่งเอ้ย มาละพี่บึก พี่บึกกูเดินมาอย่างไว มาตายเหรอฮะ เรียบร้อยครับ เราใช้ปืนให้ คุ้มค่าที่สุด ไม่เอ้ย ยังมีอีกเหรอ พี่บึกกูเยอะจังวะ อืมอืม อืม อืม อืมโอ้ยเฮ้ย ดูดิ มือสามกัมมันตรังสีครับข้างใน สุดท้ายผมต้องกลับบ้านเหรอ แถวนี้ไม่มีให้จริงๆเหรอวะ ให้ตายเหอะ โอ้รองเท้าผม ไม่ใช่รองเท้าว่ะถุงมือผมไปแล้ว โอ้ให้ตายเหอะ เดี๋ยวข้างในมันคือสารกัมมันตรังสีครับ ผมว่าอาจจะต้องล่นถอยก่อนนะ ไม่งั้นเราเข้าไปเสี่ยงเกินครับ ยัดเลยแล้วกันไอเนี่ย เดินมาทำไม เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวนะ วิ่งมาถึงบ้านเพิ่งรู้ตัวเอง <laughs> เสื้อไปแล้วอ่ะ สงสัยโดนควันพิษกัดกินจนเสื้อกร่อนหมดแล้วนี่ไงผมจะมีเศษให้ด้วยโอ้เจ็บใจยังนัก แหม อ่ะ แล้วก็จะเอาปืนมาเก็บด้วยครับสไนเปอร์เราคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ เสื้อใหม่อืม จบ เสื้อกันหนาวอันใหม่ด้วย <laughs> เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมจะต้องหาไอ้ gas mask ครับ gas mask ยูไซ เฮ้ย อย่าบอกผมกองกองเอาไว้อะ <laughs> อาจจะต้องเช็คนะ เจอ gas mask แล้ว อ่ะ ทีนี้ เราเข้าไปข้างในได้ครับ ผมว่าถ้ามันเข้ายากเงี้ยข้างในมันต้องมีของดีครับ ผมเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะ แล้วกูเอา ยู เอ็ม พี มาทำไมเนี่ย <laughs> หยิบมาทำไม โอ้ยตายเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็นี่ละไหนดูดิ skill up ไปได้บ้าง เอ่อ วิ่งเหรอ Chamber ไม่เอาไม่อยากได้ Chamber อ่ะนั่นเอากุญแจนี่กว่า แจผี unlock ดิพ่อเออ ไม่รู้ยังไงนะรู้แค่ว่ามันไม่ต้องใช้ crowbar แล้วไปโอ้วิ่งผ่านได้สบายใจครับ เฮ้ยมีตัวคานอีกเหรอ ไม่เงย เล่นแม่งก่อนเลย โอ้โห แล้วมีพี่แท้งไง อืมไง มึงรู้ไหมว่าชุดเกราะมึงอะแพ้ลูกซอง เฮ้ยตอนแรกกูสู้กับมึงไม่ได้ว่ะใกล้ๆอะรอบนี้กูได้แล้วไงหืมมาเด หืม ในนี้โห เฮ้ย อะไร โหตกใจหมดเลยมึงอย่าลงมานะ ขอล่อง <laughs> โอ้โหแม่งมีพี่พี่นี่อีก เวยเลยกูทุบแม่งเลย ไม่ไง โอ้โห แม่งมีพี่คานอีกว่ะ แย่ละข้างนอกหรือซอมบี้อีกเหรอ ผมไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ จัดการข้างในก่อน ไม่เงย ผมไม่น่าเลย โอ้แล้วแม่งมีตัวคานด้วย วิ่งดิครับรออะไร พายุมาด้วยเสียงพายุมาแล้วครับ แย่ละแย่ละแย่ละ สถานการณ์ไม่โคตรบีบบังคับบังคับเลยว่ะ ช่วยไม่ได้วะรอข้างนอกก่อนเลย มาดิรู้จักไม้กอล์ฟมหัตถภัยเปล่าไอ้เวนนี่ หืมหืมหืม แม่งเอ้ย พันแผลก่อนด่วนๆมีปะ นี่กำลังมาครับ ต้องจัดการรอบนอกก่อน เราค่อยเข้าข้างในนะ เฮ้ยก็อยู่นี่เฮ้ย โถบโถบโอ้ย อืม ไม่ไง ทุบ อืมมาดิ มาดิ โอ้ ไอตัวคานโคตรเกลียดเลย ข้างในมีกี่ตัววะเนี่ย ไม่อยากโดนตีบ่อยๆเลยเดี๋ยวเสื้อพังครับ มาดิ ไม่เข้าใกล้ครับเดี๋ยวมันกระโดดใส่ เรียบร้อย หมดแล้วใช่ไหม โอเคอยู่ข้างบนนะมึงไม่ต้องลงมานะ พี่บึกเหรอเฮ้ยพี่แทงไม่ หืม หืม น่าจะเคลียร์แล้วครับ นี่กระโดดยิงไง มึงก็อีกตัว เหม็นมานานแล้วเวนไม่ เอ๊ะ อ้าว โหไป supply ว่ะ supply drop ครับ โอ้ Elite Body Armor ว่ะ โคตร จ้าบเรดิโอ อะไรวะเนี่ยเก็บไว้ก่อน อ่ะไปใช้ข้างบนได้ครับ โอ้โห นั่น บังเกอร์ว่ะ อุ๊ย โอ้โห แค่เสียงกูขึ้นเลยแล้วกัน <laughs> คือหลังจากนี้เกมผมก็ crash ไปเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นด้วยที่ตัวเกมเองหรือคอมพิวเตอร์ของผมมันเริ่มไม่ไหวแล้วเนาะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่คอมพิวเตอร์ของผมมันไม่น่ารอดละ <laughs> ก็โอเคผมขอตัดจบไว้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย